จากรัตนาพรแบน
อุ๋งอิ๋งมอบโชคอีกแล้วพี่น้องครับเฮทั้งประเทศพี่น้องครับเลขตัวนั้นมาจากไสมาแต่ใดนั่นหรือมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีส่วนนิดหน่อยพี่น้องครับไปติดตามชมติดตามเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC ลาวหญิงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่หมานกันทั่วประเทศพี่น้องครับล่าสุดหวยออกแล้วครับพี่น้องครับ บนสองศูนย์เก้านะพี่น้องนะรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสามตัวท้ายสองศูนย์เก้านะครับ และเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่งพี่น้องครับมื้อเช้านี้ถ้าผู้ใดได้ติดตามเบิ่งติดตามฟังในช่องของเฮานะครับพี่น้องครับ ผมได้เฮ็ดคลิปลงไปนะครับใน YouTube ช่อง อ้ายโดงเอื่อยสีเด้อพี่น้องเด้อผมได้เฮ็ดคลิปลงไปนะครับและก็ช่องแอปฟ้านะครับคนมักหมอลำ วี หนึ่ง พี่น้องครับ เกี่ยวกับเลขท้ายห้าหนึ่งครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งจับฉลากปีใหม่หลังเวทีที่หนุ่มตันจับได้พี่น้องครับ เลขของอุ๋งอิ๋งคือห้าสิบเอ็ดพี่น้องครับ หนุ่มตันจับขึ้นมาแล้วได้เงินรางวัล สองพัน นะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับเลขห้าหนึ่งนะครับและเลขธูปนะครับธูปปีใหม่ที่ผมได้จุดนะครับผมได้ลงในคลิปเลี้ยวนะครับห้าหนึ่งพี่น้องครับห้าห้าหนึ่งนะครับเต็มๆเลยครับพี่น้องครับยินดีกับคนรวยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีโชคก็ขอให้ร่ำร่ำเรื่อยๆต่อไปผู้ใดบ่ทันมีก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปขอให้มีน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะและพี่น้องครับให้ไล่ครับ เลขท้ายสามตัวนะครับสองศูนย์เก้าพี่น้องครับคนลูกพี่น้อง เพราะอีกอย่างวติก้อนหน้านี้ผมได้เห็นคลิปลงไปแล้วครับเกี่ยวกับเลขตัวนี้นะครับ ว่าผมได้มาจากจดหมายฉบับนี้ครับพี่น้องครับ จดหมายจากรัตนาพรแบนนี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นได้ส่งมาให้เนาะที่ผมสั่งบัตรสั่งสคสไปนะครับร่วมบุญผมบ่ได้ไปร่วมบุญแต่ผมอยากเฮ็ดบุญผมก็เลยได้สั่งสคสสวัสดีปีใหม่ฉบับนี้มาพี่น้องครับ เห็นบ่ครับเลขเต็มๆเลยครับสองศูนย์เก้าสามนะครับพี่น้องครับแต่ถ้าคนเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิตัดหน้าตัดหลังตัดซ้ายตัดขวาแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมเฮ็ดคลิปลงไปเพราะมันตรงกับเลขที่บ้านของผมและทะเบียนรถของผมนะครับก่อนหน้านี้ผมได้คลิปลงไปแล้วขนลุกนะครับ วินาทีจดหมายมาถึงนะครับจากคุณหญิงล่องไปเบิงครับย้อนหลังครับเฮ็ดลงไปแล้วพี่น้อง ผมเชื่อนะครับว่ามีหลายผู้หลายคนได้เห็นคลิปนั้นและโชคดีโชคหมานกับคลิปนี้พี่น้องครับ
ฟัง จากรัตนาพรแบน คุณธนทัศน์ไปแบบมา ฉันอยากรู้ว่ามีอะไร รัตนาพร คนสวยของมามี เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรฮะ
ขาเจ็บ ขาเจ็บ
ขาเจ็บแต่ตื่นเต้นของลูกสาว เที่ยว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 
เห็นเลขบ่ครับอุ๊ย
เฮ้ย จะบอกว่าข้างหลังมีอะไรด้วย
หุย ขนลุกพี่น้อง ตรงกับบ้านเลขที่เลยอะ
ดูลูกสาวลายเซ็นลูกสาว
มีลายเซ็นลูกสาวด้วย
มีหัวใจด้วยนะ
เอาพี่น้องให้เบิ้งอีกรอบนึงเดี๋ยวหันหน้ามาทั้งพุ่น เห็นบ่ครับ แล้วเจ้าเบิ้งในกล่อง มาเบิ้งมาเบิ้งนี่บ้านเลขที่ข่อยพี่น้อง ก็บ่ได้ขี้ตั๋วเด้ เห็นบ่ครับ อุ้ยขนลุก ขนลุกรอบสองพี่น้องครับ ไม่ไม่เชื่อว่ามันจะตรงอะไรขนาดนี้พี่น้องครับ ตัวผมนะหรือผมบ่เล่นเลขเล่นเบอร์บ่เล่นการพนันแล้วครับตอนนี้ผมไม่เล่นไม่ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการพนันนี่พี่น้องครับ ผมบ่ยุ่งเกี่ยวครับเพราะเมื่อก่อนผมเสียคนเพราะการพนันผมต้องพูดคำนี้นะครับ เออ ผมนี่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างจากการพนันและทุกวันนี้นะครับ ผมเลิกแล้วพี่น้องครับอืมผมก็เลยบ่ได้เล่นนะครับพี่น้องครับ เออแต่ก็ยินดีกับคนที่ถูกเนาะพี่น้องเนาะผมย้ำเสมอว่าผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับแต่ถ้าจะสีสนับสนุนรัฐบาลก็บ่ว่ากันแม่นบ่พี่น้องเออเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ยังเชื่อเสมอนะครับว่าคิดดีทำดีกับอีหลาอุ๋งอิ๋งจะมีสิ่งดีๆแบบนี้ตอบแทนพี่น้องครับ เฮาบ่ต้องหวังหรอกครับว่ามันสิได้แต่นะครับเมื่อถึงวันเวลานะครับมันจะมาเองนะครับ เออความดีที่เฮาสั่งสมความดีที่เฮาเฮ็ดนะครับมันจะมาหาเราเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดดีต่อไปคิดดีครับอีหลานะครับและสุดท้ายท้ายสุดนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณย่าสุภาพนะครับหายจากอาการป่วยเร็วๆนะครับและอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับหลานสาวของย่าสุภาพก็หายจากอาการป่วยนะครับให้กลับมาเป็นปกติพักผ่อนเยอะๆผมเชื่อนะครับว่าเร็ววันนี้นะครับย่าสุภาพอุ๋งอิ๋งและทุกคนนะครับที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ณตอนนี้นะครับจะหายจากอาการนั้นโดยเร็วพลันนะครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆปังๆไปน้ำกันครับพี่น้องครับ